เวลาที่ดำเนินคดีกับประชาชนหรือว่านักกิจกรรมเนี่ยก็มีการติดตามแล้วก็มีการพร้อมใจเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่สำหรับคดีที่มีการดำเนินการกับเจ้าหน้าที่กลับไม่สามารถที่จะติดตามได้ผ่านไป 20 ปีกับการต่อสู้ของครอบครัวผู้สูญเสียและได้รับผลกระทบจากคดีสลายการชุมนุมและการเคลื่อนย้ายผู้ประท้วงหน้าสภ.ตากใบที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต 85 คนบาดเจ็บอีกจำนวนมากคดีนี้ต้องยุติลงค่ะเมื่อศาลจำหน่ายคดีเนื่องจากว่าหมดอายุความแต่ว่าในการแถลงปิดคดีทั้งศาลและทนายความของครอบครัวผู้สูญเสียต่างก็ชี้ตรงกันนะคะว่ามันไม่ได้หมายความว่าเป็นการยกฟ้องเพราะจำเลยบริสุทธิ์แต่อย่างใดค่ะ
อายุความตามกฎหมายอาจจะขาดไปบางเรื่อง แต่อายุความแห่งความทรงจำของประชาชนไม่มีวันขาด ศาลของประชาชนเนี่ยจะไต่สวนหาความจริง แล้วก็ศาลแห่งประชาชนเนี่ยจะตรวจสอบการทำงานของพวกท่าน
การยกฟ้องเกิดขึ้นเพราะจำเลยในคดีไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมเองก็ไม่สามารถที่จะติดตามตัวผู้ต้องหามาเข้าสู่กระบวนการได้แม้จะรู้ว่าผู้ต้องหาบางคนเนี่ยอยู่ที่ไหนค่ะ แต่เรื่องหนึ่งที่จะสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ที่สูญเสียโดยเฉพาะครอบครัวกับคนที่ได้รับผลกระทบด้วยไม่น้อยนั่นก็คือว่าหนึ่งในผู้ต้องหาที่ณช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเคยเป็นพลขับตอนนี้ยังคงอยู่ในราชการแล้วก็ไม่สามารถที่จะติดตามตัวมาดำเนินคดีได้ท้ายที่สุดเมื่ออายุความหมดลงก็กลับมาทำหน้าที่ตามเดิมนั่นก็คือกรณีของนายวิษณุเลิศสงครามอดีตพลขับในเหตุการณ์ตากใบเมื่อ 20 ปีก่อนค่ะปัจจุบันเป็นปลัดอำเภอท่าอุเทนที่จังหวัดนครพนมนะคะซึ่งก็เข้ารายงานตัวต่อผู้บังคับบัญชาทันทีเมื่อเช้าวันที่ 26 แล้วก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่เมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกในรอบ 14 วันที่ไม่ได้ไปทำงานหลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีตากใบ ปลัดท่าอุเทนปฏิเสธให้สัมภาษณ์นะคะแต่ว่าสำหรับครอบครัวของผู้สูญเสียเขาบอกแบบนี้ค่ะ
คุณไม่เข้าสู่กระบวนการแสดงความจริงใจความบริสุทธิ์ใจของคุณ ก็เชิญอยู่อย่างนี้แหละประเทศไทยอยู่กันอย่างนี้ ทำผิดฆ่าคน ก็หนีไปแล้วก็หมดอายุความก็กลับมาแล้วก็อยู่เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็แสดงความยินดี
แต่ก็ไม่ชัดเจนนะคะว่าแสดงความยินดีได้เต็มที่ไหมหลังจากที่มีการพูดว่าอาจจะต้องมีการสอบวินัยด้วยหรือไม่เพราะไม่ได้ไปทำงานทั้งที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยได้ยกเลิกไปใบลาไปแล้วด้วยเนื่องจากมีหมายจับมาแต่กลับไม่สามารถที่จะติดตามไม่ได้ กว่า 10 วัน กระทั่งสิ้นสุดอายุความถึงได้เข้ามารายงานตัวค่ะ เมื่อกระบวนการยุติธรรมในประเทศไม่อาจที่จะยังความยุติธรรมให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บสำนวนไว้ที่สน.นานจนนึกว่าสำนวนเนี่ยมันล่องหนไป หรือการที่การดำเนินการขาดช่วงไปในช่วงเวลาที่มีการรัฐประหาร ในช่วงที่รัฐบาลมาจากการรัฐประหาร กว่าจะได้สั่งฟ้องเนี่ยก็คือในช่วงที่ใกล้สิ้นสุดอายุความแล้ว จนถึงกับต้องจำหน่ายคดี เพราะว่าตามตัวผู้ต้องหาไม่ได้ ก็มีการพูดถึงวิธีการหลากหลายวิธีนะคะ ที่อาจจะช่วยเยียวยาบาดแผลทางใจที่นอกเหนือจากตัวเงิน เพื่อให้คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเขารู้สึกว่าได้รับความยุติธรรม และสามารถเดินหน้าต่อไปได้ เมื่อวานนี้ค่ะ สวเทวฤทธิ์มณีฉาย ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะ มีการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี นอกจากจะแสดงความเสียใจไปแล้วยังต้องลงมือทำอย่างเช่นการร้องขอให้อังกฤษดำเนินคดีกับคนที่หลบหนีไปที่นั่น หรือว่าการยังความยุติธรรมในกรณีอื่นๆ ที่เจ้าหน้าที่ก็ตกเป็นจำเลยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะกับคดีที่ยังไม่หมดอายุความ ไปจนถึงการตั้งคณะกรรมการค้นหาข้อเท็จจริง ซึ่งอาจจะเป็นอีกหนึ่งหนทางที่จะช่วยลดความขัดแย้ง ความไม่เชื่อใจในพื้นที่ลงได้ค่ะ
ประการต่อมาก็คือเรื่องของตั้งคณะกรรมการนะฮะในเรื่องของการสอบสวนหาข้อเท็จจริง การที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยฮะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้ความรุนแรงจนนำไปสู่การสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นกรณีตากใบและกรณีอื่นๆนะฮะกรณีอื่นๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น กรณีเขาวิสามัญที่เขาตะเวนะครับที่นราธิวาสนะครับวันที่ 16 ธันวาคมปี 62 ที่มีชาวบ้านที่เขาก็บอกว่าเป็นชาวบ้านไปตัดยางตรงนั้น 3 คนที่ถูกวิสามัญฆาตกรรมไปเพราะเจ้าหน้าที่อาจจะเข้าใจผิด ตรงนี้ก็ต้องหาผู้รับผิดชอบให้ได้ หาความจริงให้ได้นะ
อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือการเรียกร้องว่าควรจะใช้มาตรา 157 เอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่ไม่สามารถติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีได้ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งแนวทางที่ทางทนายความของครอบครัวผู้สูญเสียเอง เขาก็เรียกร้องไปยังรัฐสภาด้วย แก้ไขกฎหมายค่ะแก้ไขกฎหมายในเรื่องของการยกเลิกการกำหนดอายุความในคดีอาญาร้ายแรง เรื่องนี้เนี่ยสอดคล้องกับข้อเรียกร้องของผู้เชี่ยวชาญของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ดิฉันเคยได้หยิบยกมานำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ พูดถึงความล้มเหลวในการติดตามตัวผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน รวมของไทย รวมไปถึงกฎหมายระหว่างประเทศที่บัญญัติให้ไม่ให้มีการกำหนดอายุความในคดีที่เกี่ยวเนื่องกับการทรมาน หรือว่าการกระทำทารุณต่างๆ และล่าสุดทาง Human Rights Watch เองก็ได้ออกแถลงการอีกฉบับหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับความล้มเหลวอย่างต่อเนื่องของรัฐบาล ที่ไม่สามารถเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องรับผิดชอบต่อการทรมาน และการสังหารโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายในกรณีตากใบ มีการเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีค่ะให้ทำตามคำมั่นที่จะส่งเสริมหลักนิติธรรมด้วยการเห็นชอบต่อการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 95 ของประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับอายุความโดยไม่ควรกำหนดอายุความสำหรับการกระทำละเมิดอย่างร้ายแรงต่อสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ